I was too late.
ฉันมาสายไป
Someone had destroyed the circuit breaker.
บางคนทำลาย เบรกเกอร์แล้ว
There was no way to get the lights back on.
ไม่มีทางที่ให้ไฟมันกลับมาติด เฮ้ย ชิบหายแล้ว
Rusty!
รัสตี้ What the
Rusty! The ground was covered with oily patches.
เฮ้ย เมนูสคริปต์ แป๊บ หนึ่งเดี๋ยวค่อยอ่าน
It looked like liquid darkness.
โอ้ my god อันนี้คือ อะไรไม่รู้ โอ้โห นักล่าจะต้องมีใบประกอบการล่า โอ้ my god อัดอัดอัดเข้าไปสามเม็ดมันจะโดนกูตายหรือจะชิบหายแล้ว โอ้น้องก็ไปด้วยเหรอ
Something had torn a mammoth-sized hole in the wall.
บางอย่าง
Please!
Don't feed the animals.
ได้โปรด อย่าให้อาหารสัตว์
Fishing
What
for those
เอ้า
who purchase a park
เดี๋ยว ชิบหายแล้ว
license pay.
โอ้ my โอ้ my แสบจี จีรัสตี้ไม่
Rusty, no! Never!
อือ อือ
To bears and wolves,
อือ
never approach any other closer than
ไปไหนแล้ววะ
twenty-five yards.
อยู่ข้าง หน้า
Pets must be leashed.
At all times.
จะมาเอ อ
Never leave your
โดน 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 อุ้ยชิบหายแบตเตอรี่หมด เติม เติม อัด เรียบร้อย เสร็จแบตเตอรี่โดน โดน โดน อัด อัดเติมแล้ว
To remove any
reload แป๊บ แป๊บ แป๊บแป๊บ
or historical.
ยังไง มันยังไง มันยังไง โดน หมดแม็ก ลั่นหมดแม็กเลย อืม เออ อะไร ชิบหายแล้ว เฮ้ย มาเพิ่มเหรอ เอาเหรอ โอ้โห มาดิ มันอัด มันมา มากันเยอะ มากันเยอะเหรอฮะ ฮะ เออวันหลังหัดใช้ปืนบ้างนะ เออ ใช้เป็นแต่ขวานกับอาวุธเนี่ย ไม่ได้นะ ชนะพี่ไม่ได้นะครับน้อง โอ้ คือมันคืออะไรวะที่แบบว่าทำให้ล้มป่าได้ขนาดนี้กัน อุ๊ย โห อันที่ฮีน แต่ว่าเลือดเราไม่ลดอะดิ ทำไงได้ครับ ที่ฮีนก็จริงแต่ว่าเลือดเราไม่ลดเลย อุ๊ย ใครโทรมาไปนะ อะไรน่าอะไรอะ ฉันเห็นมาที่หน้าต่างอะ ฉันเห็น ฉันเห็นบางอย่างอะเพื่อน
Forget about it, Barry. It's just me going crazy.
เออลืมมันซะ แบรี่ เธอบ้า ไอ้นายบ้าไปแล้ว โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า นายไม่ได้บ้า ฉันบอกว่าพวกเราจะบ้านะ แต่ว่าไม่บ้าวะ เอาระวังตัวด้วยนะ
Stay in the cabin.
อยู่ในบ้านเอาไว้
Don't open the door for anyone.
นะอย่าเปิดประตูให้ ใครทั้งนั้น
I mean it.
ฉันหมาย ฉันหมายถึงกันจริงๆ เออ เฮ้ย เมื่อกี้ได้เมนูสคริปต์มาสองอันนี่ ได้เป็นเอ่ออ๋อ Rusty dying นะครับ ตาย เออ ตายจริงว่ะ Rusty attack เนี่ย
The visitor center was sturdy, but the impact turned the front of the building into splinters. Rusty was thrown across the lobby like a rag doll and hit the far wall hard. It didn't hurt until he tried to move and saw his leg bend the wrong way, felt the broken rib stabbing him on the inside. Rusty howled in pain and fear, suddenly afraid to die alone.
โอเค เอ่อ ผู้มาเยี่ยมเยือนเนี่ย ได้เอ่อ sturdy sturdy bar the impact turning into the front of the building into the splinter อ๋อ เหมือนแบบว่า นั่นแหละครับ ผู้มาเยี่ยมเยือนเนี่ยมันแบบว่ามันทำลายสถานที่ก่อสร้างแบ่งเป็นเสี่ยงๆเลย แล้วก็รัสตี้เนี่ยถูกโยนออกไปข้างนอกล็อบบี้เหมือนกับห่อผ้ากับห่อผ้าเลย แล้วก็มันยากมากคือมันอะไร it didn't hurt เนี่ยมันไม่เจ็บจนกว่า เอ่อจนกระทั่งเขาเนี่ยพยายามที่จะ move and saw his leg เห็นขาของเขาแบบว่าหักนะครับผม เป็นแบบผิดรูปผิดร่าง รู้สึกว่ามันจะ oh my god คือผมคงไม่ต้องอธิบายตรงนี้แล้ว <laughs> มันไม่ค่อยดีนะ เอาจริงๆแล้ว เออ แต่ว่ามีอะไรอีกนะไอ้ว่าคือสลักใครที่รู้ อ่า แปลถูกครับ คืออย่างเพจเนี่ย อ่า ทุกคนเนี่ยจำหน้าเพจไว้เลยนะจำชื่อเพจไว้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่เลยแบบ เอ่อ ไอ้นี่เลยครับ พิมพ์ด้านล่าง description ไม่ใช่ ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยครับว่า พี่ครับ หน้านี้เนี่ยมันแปลว่าอย่างนี้นะครับ เออ จะได้เรียกว่ารู้ข้อมูลไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่า ได้ไฟฉายกับกระสุน มันก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ มันมีที่ขึ้นไปฟาร์มป่ะตรงนี้ ไม่ได้ดิ คือแบบเราแวะทุกจุดอยู่แล้วในประเด็นอะเราอยากได้กาแฟอ่ะ อ๋อ มันทางเดิมนี่หว่า เออ ทางเดิม โทษที เราอยากได้กาแฟอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุด สะดุด เฮ้ย เจ้าตกใจ โอเค ไป เลเวอร์พีคใกล้เจอแล้วครับ คุณคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าโจรลักพาตัว ธรรมดาไหมไม่หรอก
Lover's Peak was at the far end of the nature trail.
เออ เชื่อผมดิ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันมีทางไปหลายทางยังวะ เฮ้ย แต่ว่าใดๆคือทางเลเวอร์พีคได้เป็นทางหลักครับ ทางนี้ได้เป็นทางรอง เอานี่ไงครับ ฟาร์มของ โอ้โห ไม่ได้เลย นี่คือต้องมีนะ จุดฟาร์ม โอ้โห แล้วเป็นถ้ำ คือไม่รู้สร้างขึ้นมามีมอนไหม ถ้ามีมอนก็โอเคอยู่ แต่ถ้าไม่มีมอนนี่คือเหมือนสร้างมาให้แบบว่าเราน่ากลัวเล่นเฉยๆอะเออ เหมือนสร้างมาให้กลัวเล่นเฉยๆเอาว่ะฮึบอุ้ย และกระสุนลูกซองหรือเปล่า กระสุนลูกซองสองนัดเขาเอาตอนแรกเราไม่มี อ๋อ ตอนแรกไม่มี เพราะมันรีเนี่ย ใช่ไหมเออมาดิวะ มีลูกซองสองนัด บอกเลย แบบ เออ เนี่ย flare เราก็หายไป เดี๋ยวจี้ แล้วก็แบบว่าเอาลูกซองอัดแน่ตัวละเม็ดตาย โอ้โห บอกเลยว่าดูเดือด ขอแบบโหดกว่านี้ได้ไหมครับ คือ ไอ้นี่แบบมันมันกากเกินนะดิ ทำไงอะคือมอนมันโคตรกากเลย ไป เรารีบไปหาอลิสดีกว่าฮะ Let's go อืมอย่าให้อาหารสัตว์ป่านะครับอ่ามันเขียนไว้ และแล้วเราก็อุ๊ยโอ้โห แบตเตอรี่ ว้าย ตกใจหมดเวน เวนเอาเหรอเอาเหรอ จีคู่จีคู่จีคู่จีติดอ่ะอ่ะอ่ะก็เป็น เฮ้ยจ้าเฮ้ยข้างหลังดีนะดอททันดอทเร็วมาก ผมดอทเร็วมาก reload reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน เอออัดมัดมัดมาดิวะมาดิวะหืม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 ขอยากๆมันก็ให้แบบตึงๆเกือบละเกือบละ แค่จะเดินมาเช็คห้องน้ำว่าเออมันเปิดได้ไหมวะอยากได้ กาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเออโดนเข้าหลังเฉยตกใจหมด เฮ้ยข้างล่างมีทางลงด้วย เดี๋ยวเราน่าจะได้อ้อมลงไปแถบนู้นนะดูทรงละ ใช่ไหม มันไปได้ใช่ไหม แล้วผีครับใกล้ถึงแล้ว แต่ใดคือ แน่เราแวะทุกที่ นั่นแน่มีซาวหลอกว่าจะมา แต่ก็ไม่มา อุ้ยเมนูสคริปต์
Nobody in Bright Falls seemed to know where Al was.
โอเค เอ่อ ไม่มีใครใน Bright Falls เนี่ยดูเหมือนว่าจะรู้ว่าอารันเอาอยู่ไหนเนี่ย แต่ว่าโรสเนี่ย เออ แบบว่ารอเออ ไอ waitress หรอ waitress รออยู่ที่ เอ่อ ดินเนอร์นะ แล้วก็ดูเหมือนจะเห็นเขา from what Barry เอ่อ จากที่ Barry บอกมานะครับผม could tell ไม่ใช่ดิ เออ เอา pretty much fail เอ่อ เอาเอาเนี่ย ค่อนข้างรู้สึก เอ่อ โรสเนี่ยเป็นแฟนคลับแบบที่อลันไม่ชอบนะครับ แต่ว่าเธอนั้นก็ยังคงพยายามที่จะช่วยเหลือเขาอยู่ เธอเนี่ยฉลาด เหมือนกัน ที่รู้ว่า เอ่อ รู้เกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับในเมืองนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเหรอ นะ รู้ว่ารู้เรื่องราวมากมายของอลันด้วยนะครับ อืม แบร์รี่เนี่ยดูเหมือนจะชอบเธอ แล้วก็ นั่นไม่ใช่ นั่นไม่ได้ตื่น นั่นแบบ นั่นไม่ได้เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ด้วย ตอนที่มาเจอกันเนี่ย ผู้หญิง เอ่อ แบร์รี่ แล้วก็อลันเนี่ย ได้แบบว่าเห็นผ่านสายตาแล้วเรียบร้อย เออ นะ แบร์รี่มันชอบสาว เอ่อ โรสนะครับ แต่ว่าอลันรู้สึกว่าจะเฉยๆนะ จะแบบว่าไม่เฉยๆค่อนข้างไปทางไม่ชอบเท่าไหร่ด้วย นะครับ ไม่รู้ผมแปลถูกหรือเปล่า เฮ้ย อาการอย่างนี้มันต้องโผล่มาแน่ มาดิ มาเลยเพื่อน จะโผล่ก็โผล่มา ทางไหน เออ อย่ามาดะซาว มันมาแต่ซาวคือ เฮ้ยโจหูยเอาเหรอเฮ้ยตัวใหญ่มันตัวใหญ่มากมันตัวใหญ่มาก มันตัวโอ้ยโอ้โหโดนโอ้เดี๋ยวอย่า body block body body โอ้ body อย่า body block อย่า body block อย่า เออ body block เอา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 สองเม็ดเต็มเต็มเอาโดน โอ้ยจอ เฮ้ยเฮ้ยโหลดโหลดอัดอัดอัดเข้าไป ไม้ตัวไม้ตัวไม้ตัวอุ้ยสามตัวไม่ได้ไม้ตัว อืมอุ้ยชิบหายโหลดโหลดโหลดก่อนโหลดก่อนเออโหลดโหลดโหลดเยอะโหลดเยอะ อืมอืมเออ โอ้ยจอวู้ มันแสบตามันกระสุนหมดกระสุนโอ้ยจอฮะ กระสุนอัดเข้าไปเต็มเม็ดตำรวจและมาจีมันจะให้กันหมดหมดทั้งกระสุนหมดทั้งหมดทั้งไฟหมดทั้งหมดทั้งไฟเลยหมดหมดทั้งกระสุนหมดอ๋ออ๋อหมดทั้งกระสุนหมดทั้งไฟ โดนกู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ มีกาแฟไหมแถวเนี้ย ไม่มีเหรอโอเคไม่มีก็ไป let's go level peak ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยอู่ข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มีจะดีเหลือเกินฮึบจีหลังก่อน กัดไฟหมด อืมอืมอืมแดชมาอืมจีและยังไงจีระบายอัดปัดโบกแม่งโอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนกระสุนหมด งานหยาบเลยครับ เจอที่ต้องวิ่งอย่างเดียวนะ เออกลายเป็น survivor horror ให้กูละงานหยาบแล้วกูต้องวิ่งอย่างเดียวแล้วจำครับจำจำจำ จำดีกว่า รีบไป สู้เซ็กซ์โอ้ อุ้ยชิบหายอืออือเฮ้นี่เฮ้ เฮ้ save save เปิดเปิดโอ้โห ทุกเสาไฟฟ้า กระสุนสวยครับ Manuscript
I turned the corner, afraid of what the flashlight's beam might
แบบฉันแบบว่า peek มุมออกมาแล้วก็ดูว่าแฟลชไฟฉายน่าส่องไปเจอกับอะไร อืม แล้วก็มี symbol นะครับสัญลักษณ์ torch เนี่ยเป็นแสงสว่างเกิดขึ้น ด้านหลังนั้นมันซ่อนด้านหลังหินนั้นมันซ่อนแบตเตอรี่ เอาไว้นะครับที่นั่นเนี่ยเป็นเหตุผลแบบมันมีของเก็บไว้ก็เป็นแบบว่าพวก supply ครับแบตเตอรี่ flare อ่า flare ammo ครับแล้วก็ฉันต้องการมันเพื่อที่จะจัดการกับความมืด บางอย่างที่ทิ้งนี่เอาไว้เนี่ยโดยใครบางคนที่รู้ว่าฉันรู้เออรู้มากกว่าที่ฉันรู้ประมาณนั้น ก็เหมือนอันนี้ครับที่เราเจอที่เราไปฟาร์มอ่ะเออไอ้ที่มันเป็นลูกศรสีเหลืองๆครับที่มันเรืองแสงได้ ครับระวังหมีครับ เออเราคงไม่เจอหมีแบบหมีไอ้นี่ใช่ไหม อ่าอีกแล้วกระสุนมีสิบสองนัด นั่นแน่ อุ้ย โอ้โห กระสุนมีอยู่แค่นี้เอาเหรอ เอาเหรอ เอาตัวใหญ่ก่อน ว้ายเจ้าว้าว ว้ายเจ้า ว้ายเจ้าฮึ ฮึ ฮึ ฮึว้ายเจ้าโอเคมันให้วิ่งสิ้นนะโอ้ยเจ้าโอ้ โอ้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 ซัดกูซ้ายขวาเลยซัดกูซ้ายขวาเลยป่ะซัดกูซ้ายขวาเลยป่ะ ซัดกูซ้ายขวาเลยไหมซัดกูซ้ายขวาเลยเปล่าเฮ้ยโอ้ยเจ้าเออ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  เออ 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 โอ้ยโดน ขอตึงๆมันให้ตึงจริงมันให้ตึงจัดเลยกระสุนไม่พอไม่เป็นไรเราเก็บกระสุนไว้อยู่สิบสองนัดได้อยู่เอาไว้เคลียร์บางตัว เออ จากวันที่หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ปีนั้นเอออันนี้คืออะไร อ๋อน่าจะเป็นแบบว่าต้นไม้นะครับหมายถึงว่าโครงต้นไม้ว้ายเจ้าวัดตาโอ้โห เอาเหรอเอาเหรอเอาปะล่ะเอาปะล่ะ หืมหืมหืมเอาปะเอาปะเอาเอาปะล่ะอัดอัดตัวใหญ่ หืมหืมเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อนเลยหืมหืม หืมเติมไฟเติมไฟเติมไฟจีขาจีโดนโดนโดน โดน โดนหมดน่ะ โดนโดนว้ายจ้าว้าวว้าวกระสุนกระสุนหมดโอ้ย โอ้ยโอ้ยจ้าว้าวว้าวเฉียวเฉียวหัว ยังไม่อยากให้ใครมาตัดผมให้ไม่จำเป็น ไม่เอาไม่ต้องมาตัดผม ไม่ต้องมาตัดผมโอ้ยโอ้ เออเออ เออ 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 นี่ไง ได้แล้วโอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งโผล่มากระสุนไม่มีสู้สู้ไม่ได้ แม่งเอ่ย เดี๋ยว โอเค ไม่มีนะไม่มี Tower Defense นะกระสุนไม่มีสักนัดเลย Tower Defense ไม่ไหวนะตอนนี้ จริง ไปครับ วู้ Let's go โอ เคระหว่างอยู่วันนี้ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาตีเราได้ ว้าย เดี๋ยว คุณพูดไป ชิบ โอ้ my เดี๋ยว โอ้ my god โอ้ยโอ้ ไม่ใช่โอ้ โอ้ฮอล ไม่ใช่ไฟไฟอ่าโอเค หุ้ย หุ้ย หุ้ย
Come on, we gotta get moving.
มาแล้วเราต้องไปแล้ว
More of them coming.
พวกมันมาแล้ว ใครวะเนี่ย
That flashlight's kid stuff. The flares will keep the bastards away.
ไฟฉายนะของเด็กเล่น เอา flare นี่ไปใช้เลย ไม่
You can see them too?
เห็น มันด้วยเหมือนกันเหรอเห็นมันด้วยเหมือนกันเหรอ
Hell, of course I see him. Come on, we gotta move.
แน่นอนดิ มันเร็วต้องไปแล้ว
Why?
<laughs> Because that's the way the story goes.
Yeah, but
Let's move!
I lost my gun back there.
ฉันเสียกระสุนไปหมด แล้ว
Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him.
เสียกระสุนน่ะ
It took a moment, but then I recognized him.
เออ
He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice.
กด เมาส์กลางเพื่อโชว์ flare ครับ
He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak.
เขารู้ ชื่อฉัน
There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper.
ทางเดียวที่เขาจะรู้จักอ
Come on, Wake!
ลิโซโว
You better keep up. Hear that? It's them.
โอเค อ๋อเราไม่มีกระสุนเขาก็เลยจะยิงให้โอเค
What I got for you?
อบข้างหลังลุงโจ้ ได้ชอบผมชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมชอบผมชอบจัดลุงตัวนี้ลุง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  ลุงมึงลุง โก้ ลุง
Monster!
ลุง
Stop fighting me!
ใจโย่ โอ้
Like that, boy? Huh?
ฮึฮึฮึโอ้ no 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 ลุงอัดมาลุงลุงวงลุงยิงลุงออกลุง
Get some!
ยิง ลุงยิงลุงยิงมันสิวะ
Bring it!
ไอ้ลุงเฮ้ย
Yeah, that's right!
โอ้ my ง่ายคือคนที่รู้จักเรารู้ชื่อเรารู้อลิสรู้ว่าเราอยู่นี่นั่นคือโจรลักพาตัวน่ะเด้
Oh, that's how you want to play it!
ไอ้บอกนี่คือโจรลักพาตัวอย่างนั้นหรือ ผมนึกว่าโดน
Just die already!
มี flare มี flare มี
Die!
flare ได้ใช้แน่ flare ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยใช้ ลุงไม่ไป โอ๊ยทำไมลุงก็ยืน อยู่ทำไม
Lover's Peak,
ผมโดนวะ
right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off.
Give me the gun.
เอาปืนมาให้ฉัน
Yeah,
ไม่
no can do, Wake.
ทำไม่ได้เว ก
Are you kidding? Give me the gun!
ล้อเล่นปะเนี่ยเอาปืน มา
No time for back talk. Pull them off.
ไม่มีเวลาแล้ว โอ้โห ลุง ลุงทำมัน โอเค ได้ลุง มา
Just a little longer. Scare them off.
มา มา มาเลย มา เออ เออ มันเข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะลุง เสร็จหรือยังอะ เสร็จยัง
Get some light on those bastards. That'll keep them off us.
เสร็จ โอ้ flare กูหมดแค่นี้เหรอลุง เร็วๆดิ ทำตัวเหมือนอยู่บ้านเนาะ เออ เฮ้ย โอ้โห
Just a little longer. I almost got it.
เออ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
Okay, it's open. Wait.
เออ
Move it or lose it.
เออ ไป ไปได้แล้ว ไป ไปลุงโอ้ย
Stop moving!
ใครอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่
That's what I got for you.
อืออือ
Oh, you feeling better now, Wake?
โอ้
All cozy and safe.
โอ้โอ้ลุง แม่ง
Better get ready. They'll be on us soon.
<coughs> เกือบละ เกือบกินน้ำ น้ำหมดอีก เวรกรรม ขอร้องเลย อุ้ย กาแฟ อันนี้ไม่ได้ เออ ถึงยังลุงอะ
This is it, Wake.
ทันนี่เวก
Last stand. There's more flares here.
เออ last stand
Get ready. We fight them as long as they keep coming.
มี flare อีก เตรียมตัวให้พร้อม มาเราจะเข้าอีก
Give me the goddamn gun! They're coming!
เอาปืนมาให้ฉันสิ เว้ย
That's not how this goes. Get with the program, Wake.
โอ้มา